สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับห้องเรียนภาษาไทยค่ะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ ปีที่เท่าไหร่แล้วคะปีนี้ ปีที่สองนั่นเองนะคะ วันนี้เนี่ยคุณครูจะพามาเรียนเรื่อง เล่าเรื่องสะกดคำกันค่ะ ครูผู้สอนคือใครคะ ครูสุภัทราโชติมณีนะคะ หรือครูอุ้ยนั่นเองนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนกันเนี่ยคุณครูเนี่ยอยากให้นักเรียนผ่อนคลาย โดยการพานักเรียนทุกคนนะคะ ไปร้องเพลงค่ะ ไปร้องเพลง งั้นอย่ารอช้าค่ะ เราไปร้องเพลงกันเลยอืมภาพแบบนี้ ภาพรถโรงเรียน นักเรียนคิดว่าคุณครูจะให้ร้องเพลงอะไรเอ่ย ไปฟังกันเลยค่ะ ใครร้องได้นะคะ ช่วยร้องตาม แล้วก็สามารถปรบมือโยกตัวตามไปด้วยนะคะ อ่าโรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่ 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 คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน
โรงเรียน
ของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเชอบไปชอบไปโรงเรียน อ่าจบกันไปแล้วนะคะ เพลง ชอบไปทำไมคะ ชอบไปโรงเรียนหรือว่าเพลงโรงเรียนของเราน่าอะไรคะ น่าอยู่นั่นเองนะคะ อ่ามีคำถาม โรงเรียนวัดศรีชัยของเราน่าอยู่ไหมคะ น่าอยู่ใช่ไหมคะ แต่ช่วงนี้เราต้องหยุดอยู่บ้าน เพราะว่าเกิดโรคอะไรคะ โรคโควิด สิบเก้า นั่นเอง ให้นักเรียนดูแลตัวเองนะคะ ใส่หน้ากากอนามัย ล้างมือบ่อยๆ เพื่อความปลอดภัยของตัวนักเรียนเองค่ะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนกันนะคะ เรามารู้กันก่อนค่ะว่าเราจะเรียนเรื่องนี้เนี่ย เพื่อให้เราเนี่ยได้อะไรบ้าง หนึ่ง นักเรียนเนี่ยต้องบอกลูกบอกหลักนะคะ บอกหลักการแจกลูกสะกดคำได้ สอง อ่านและเขียนแจกลูกสะกดคำได้ค่ะ และ สาม มีมารยาทในการเขียน มารยาทในการเขียนนะคะ นักเรียนต้องเขียนที่ทำไมคะ เขียนลายมือที่สวยสะอาดนะคะ ไม่ลบดำนะคะ ไม่ทำให้กระดาษฉีกขาดค่ะ อ่า มาถึงเรื่องการอ่านสะกดคำกันค่ะ คำแรกคำว่าอะไรคะ โรงเรียน เรามาสะกดคำกันค่ะ รอ โอ งอ โรง รอ เอีย นอ เรียน อ่านว่า โรงเรียน ถูกต้องค่ะ ต่อมาค่ะ คำว่าอะไรคะ คำว่า เพื่อน เก่งมากค่ะ สะกดพร้อมกันนะคะ พอ เอือ เพื่อ เพื่อนอ เพื่อน เพื่อนเอก เพื่อน เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปค่ะ คำว่า คุณครู สะกดค่ะ คออุนอ คุณ คอรออู ครู อ่านว่า คุณครู เก่งมากค่ะ คำต่อไป ทักทายค่ะ สะกดพร้อมกันนะคะ ทออะกอ ทัก ทออายอ ทาย อ่านรวมกันว่า ทักทาย ต่อไปค่ะ คำว่า สวัสดี ให้นักเรียนไปฝึกสะกดคำเองนะคะ ต่อไปค่ะ คำว่า แนะนำ ต่อไปคำว่า ไพเราะ คำต่อไปค่ะ คำว่า ยิ้มแย้ม คำต่อไปคำว่า แจ่มใส คำต่อไปคำว่าอะไรคะ น้ำใจ เก่งมากเลยค่ะ ปรบมือให้ตัวเอง ไปฝึกสะกดคำกันด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ อ่า การเขียนแจกลูกสะกดคำนะคะ คำนี้อ่านว่าอะไรคะนักเรียน แนะนำนั่นเอง นักเรียนลองหากระดาษนะคะ กับดินสอ อ่า ลองเขียนคำว่าแนะนำลงในสมุดดูนะคะ นอเอะเนะ นออำนำ อ่านว่า อ่านว่าอะไรคะ อ่า นักเรียนลองสะกดคำดูนะคะ ไว้เวลา นักเรียนลองหาสมุดนะคะ กับดินสอมาจดคำนี้ ถ้านักเรียนจดไม่ทันนะคะ สามารถหยุดคลิปไว้ก่อนนะคะ แล้วก็สามารถจด แล้วก็ลองแจกลูกสะกดคำดูนะคะ อ่า คำที่สองค่ะ คำว่า เพื่อน อืม เพื่อนสะกดอย่างไร นักเรียนลองสะกดดูค่ะ ไปดูเฉลยกันดีกว่า ใครทำเสร็จแล้วนะคะ สามารถดูเฉลยได้เลย อืม มาแล้วค่ะ หลักการอ่านสังเกตนะคะ วิธีการอ่านสะกดคำ คำที่หนึ่งคำว่า แนะนำ เราก็ต้องเขียนแบบนี้เลยค่ะ นอ อ นอ อ เอะ เอะ เพราะว่าผสมกับสระอะไรคะ สระแอะนั่นเองค่ะ นอ เอะ อ่านว่า นอ เอะ เนะ ต่อไปค่ะ นอ อัม นำ รวมกันเป็น แนะนำ ถูกต้องค่ะ ต่อไปค่ะ คำว่า เพื่อน สะกดว่า พอ เอือ นอ เพื่อน ไม้เอก เพื่อน เก่งมากเลยค่ะ อ่า เมื่อนักเรียนเรียนรู้เรื่องการเขียนสะกดคำไปแล้วนะคะ นักเรียนลองทำใบงานที่ห้า การเขียนสะกดคำนะคะ ลองฝึกทำดูนะคะ ว่านักเรียนเนี่ยสามารถทำได้ไหมนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันในคาบเรียนถัดไปหรือชั่วโมงถัดไปนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ